ได้แค่นั้น แค่เพียงเพื่อนกันเธอบอกแค่นั้น ไม่เคยคิดไกลเหมือนอย่างตัวฉัน เธอเสียใจ ขอให้ฉันทำใจ ที่ผ่านมาทำไมไม่บอก เธอไม่รักทำไมไม่บอก พูดออกมา ว่าเธอไม่รักกัน ไม่มีใจทำไมไม่บอก มาหลอกกันในวันที่รักทั้งใจ บอกช้าเกินไปไหมเธอ